ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง Hi. Hi everyone. What are you doing? Have lunch yet? มาเที่ยวอเมริกาไหมคะพี่หอม อยู่รัฐอะไรคะ ออกกำลังกายครั้งแรกในรอบ รอบกี่ปี อ้วนอ่ะ อ้วนมาก เข้ามาเลยเพิ่งออกเหงามาก เป็นกำลังใจให้หน่อยในการเดิน สวยขึ้นมากค่ะ เป็นเพราะเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่า ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง ไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำ จะทำไม่เคยสมหวัง หรืออาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่า สามร้อยเงินในบัญชีอยู่ครบจ้า เอาตรงไหนมาอ้วน ตรงพุงกับตรงตูด ไปดูสะพานรักสารสินกัน เอ้า อยากเที่ยวเมืองไหนพาเที่ยวเลย ส่วนใหญ่หอมไปหอมต้องไป แอล เอ อะค่ะ เพราะว่าญาติอยู่ แอล เอ ตัวจริงสวยกว่าในรูปเยอะ เฮ้ย จริงดี เร็วคอมเมนต์มาเร็ว ฉันจะอ่านทุกคอมเมนต์เลย <laughs> ทุกคนคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วง คิว แอนด์ เอ ค่ะ ใครที่มีคำถามใดๆนะคะ อยากจะถามถามมาเลยค่ะ เพราะว่าหาเพื่อนคุยค่ะ รักษาหุ่นแบบนี้มีแฟนหรือเปล่า ไม่มีค่ะ บางทีเราก็อาจจะดูดีเกินไป คุณอ้อยเล่นดีนะว่าไม่ได้จริงปะเนี่ย ทุเรียนกำลังจะออกแล้วหูอยากกิน นิวยอร์ก แอล เอ โอ้ย แอล เอ นิวยอร์กเคยทำแล้วค่ะ เหนื่อยชิบเป๋ง เจอน้องกัฟบ้างหรือเปล่า ไม่เจอค่ะ เอ่อ อะไร โอ้โห อ่านไม่ทันเลย เดี๋ยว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 นึกแล้วว่าต้องอ่าน เดี๋ยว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 แม่เมื่อไหร่มีแฟนอยากให้มี เมื่อมีคนมาจีบค่ะ เมื่อมีคนผ่าน อยู่อำเภออะไร เออ เป็นบ้านคุณพ่อค่ะ น่าจะอำเภอเมืองนะคะ ตาลาย เพราะว่า เพราะว่าเดินแล้ววิ่งไปด้วยเหรอ เป็นช่วง คิว แอนด์ เอ ค่ะ ใครมีคำถาม ไปกินอะไรมาครับ ทำไมถึงน่ารัก ไม่ได้กินค่ะ ทาครีมลูกาอีฟค่ะ แล้วก็สักคิ้วฝังสีปากค่ะ มาเชียงใหม่บ้างครับเพิ่งกลับมาค่ะเอาตังค่าบัญชีหรือยังยังค่ะ สรุปเล่นคอนเสิร์ตที่ออสไมเล่นค่ะหน้าใสใช้อะไรบ้างอ่ะเช้านี้นะคะใช้อะไรบ้างนะคะเออเอาตั้งแต่เมื่อคืนก่อนค่ะเมื่อคืนก็คือว่าโปะลูกาอีฟนะคะ แล้วก็นอนตื่นมา ก็ล้างหน้าปกติตื่นมาน่าจะใสเลย ผู้ชายที่ห่วงแม่อักษรย่อคืออะไรใครคือผู้ชายที่ห่วงอะคะแล้วก็เมื่อคืนไม่ได้มาร์กหน้านอนเลยก็เอามาร์กชีทค่ะโปะหน้าโปะหน้าไว้หน้ายังฉ่ำๆอยู่เลยนะคะตอนนี้ยังไม่ได้ทาครีมลูกาอีฟค่ะก็ปล่อยให้หน้ามันฉ่ำๆอยู่ ลูกาอีฟล็อตใหม่มายังคะโหตีกับ เรื่องโรงงานแพ็กเกจมากๆค่ะแพ็กเกจไม่ยอมส่งมาสักทีเราพร้อมบรรจุมากๆเลยค่ะ เขาบอกเขาติดตรุษจีนหอมเดาว่าของแบบ แพ็กเกจเขาไม่มาตอนนี้กำลังเร่งอยู่เลยค่ะ ลองเพลงให้ฟังหน่อยเป็นประโยคบอกเล่าเป็นเป็นประโยคคำสั่งไม่ใช่ประโยคคำถาม วันนี้อยากได้ประโยคคำถามค่ะ อยากคุยด้วย ลูก้าอีฟควรใช้อะไรคะยังไงอ่านไม่ออก เหนื่อยเหมือนกันเนาะ แนะนำซีรีส์หน่อยเอ่อ Reborn Rich ค่ะตอนนี้ซงจุงกิ อย่างชอบชุดออกกำลังกายชุดนอน มึง เดินได้แป๊บเดียวเองอ่ะกูเหนื่อยแล้วเนี่ย เดินไปไหนครับเอ้ยคุณแอด คุณแอดฉันอ้วนอ่ะฉันก็ไม่เคยพูดเรื่องอ้วนกับคุณแอดเนาะ ฉันอ้วนมากเลยคุณแอดฉันต้องเดินแล้วอ่ะ ฉันเดินไปตามหาความรัก พูดด้วยเดินด้วยหน่วยสุดๆใช้เวลาเดินเท่าไหร่ ปกป้องกับวันนี้ ใช้เวลาเดินเท่าไหร่ตามหลักควรสี่สิบห้านาที ขอประโยคคำถามค่ะ กับไทยขอเจอพี่หอมหนึ่งแมททัก เอฟ ซี เลยค่ะ แอล ซี ควรใช้กลางวันกลางคืนคะทั้งสองอย่างค่ะกลางวันและกลางคืน ผ่านเซเว่นไหมฝากซื้อไอติมหน่อยเป็นประโยคบอกเล่าค่ะ Eve E R E Y E นี่คือ Eve ใช่ป่ะ ไม่มาทำงานหรอทำค่ะ แม่แม่อ้วนแล้วพวกหนูเรียกว่าอะไร พวกมึงเรียกว่าอีอ้วนตะโกนนี้อีอ้วน ทัก เอฟ ซี ก็ไม่รู้งานนะ เฮ้ยเหนื่อยอ่ะ อ่านเร็วมากเออเหนื่อยว่ะ กูหิวด้วยแหละมันไม่มีแรงเลย ถ้าอยู่ๆขึ้นไลฟ์แล้วก็แบบ ลงไลฟ์น่าเกลียดปะ เอฟ ซี เตรียมตัวไปดูสภารักษารสิน เลี้ยงด้วย พาไปดูหนังหน่อยไม่มีแฟน อยากดูหนังชื่อไอายแม่เรียกหนูอีฟตลอดเลยเออไอเปลี่ยนชื่อแม่อยากให้ชื่ออีฟเห็นชื่อนี้ที่ไรคิดว่าอีฟตลอดเลย เปลี่ยนชื่อได้ปะไปบอกเพื่อนๆ เอฟ ซี เตรียมตัวพาไปดูหนังหน่อยไม่มีใครพาไปดูหนัง อยากดูสภารักสารสิน ไปดีขอคิวได้ค่ะ เอฟ ซี ที่จะไปทักค่ะ ปิดโรง ดูหนัง ไปร้องเพลงที่ออสเมื่อไหร่ เอ่อยี่สิบเอ็ดถึง ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดมั้งคะ ไปดูหนังกับผมไหมไปค่ะครีมมาเมื่อไหร่เราสั่งแล้ว โอ้ยปวดหัวกับครีมครีมไม่มีปัญหาเลยปัญหาเรื่องแพ็กเกจค่ะเพราะเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ แพ็กเกจเก่าเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกรำคาญ ไปจริงนะแม่ทัก เอฟ ซี เลยค่ะน้ำหนักเท่าไหร่คะ ห้าสามแล้วมั้งอาบน้ำเลยเดี๋ยวพาไปดูหนังทำงานก่อนเอาจริงไม่ต้องปิดโรงนะเหมือนเมานะ อีอีตี้เขาเป็นหนังนอกกระแส ได้ค่ะแม่เดี๋ยวหนูชื่ออีฟเอออีฟ เอฟ ซี ที่ไปดูหนังเร็วเรานัดกันไปดูหนัง อีดอกเมานะว่าหนังไม่มีใครดูอ่ะมันเป็นหนังนอกกระแสมึงมันเป็นหนังแบบดราม่า คนชอบดูหนังตลกโปกฮาไง ทำครีมด้วยเหรอคะใช่แล้วค่ะปิดโรงเลยพี่ตี้ เอฟ ซี ที่จะไปนะคะ ให้ทักที่ไหนตี้ กูต้องขนคนไปเยอะๆกูเขินเดี๋ยวโลงมันหลวม ใครอยากไปดูหนังก็หอมปะคะ ไม่ผิดละค่ะอะไรคะแพท นาฬิกาหลุดเยอะมากลูกค้าท่านใดสนใจอ้าวใครอะ ออกกำลังกายด้วยอ่ะก็เตรียมพร้อมอ่ะหมอดูบอกว่าราศีตุลปีนี้ soulmate มาค่ะอีดอกเขาบอกว่า soulmate คือมาแล้ว soulmate มาแล้วมาแล้วนะ เรื่องทิดน้อยนี่ อ่ะสภารักสารสินไปดูแล้วก็เรื่องทิดน้อยดูดราม่าก่อนแล้วก็ไปดูตลก มีสปอนเซอร์จากนอกอ่ะแม่จริงเหรอ พี่โจให้สปอนเซอร์แฟนคลับไปดูหนังเหรอ ไม่ต้องปิดโรงก็เหมือนปิดโรงโอ้โหแรงมาก ทิดน้อยก็ดีตี้มึงดูสองเรื่องแล้วเหรอ สวัสดีค่ะใครอยู่กรุงเทพบ้างคะหอมจะนัดดูหนัง แต่ให้เลี้ยงหอมนะ แฟนคลับเลี้ยงอยู่แล้วแหละ อุ๊ยไปดูหนังก็ต้องกินป๊อปคอร์นดิ ต้องเดินเร็วกว่านี้ไม่งั้นไม่ลดจริงหรอ เหนื่อยอ่ะ เนื้อคู่คุณคือผมไง ไหวปะล่ะ ดูแลไหวปะล่ะ จริงราศีตุลจะได้คู่รวยปีนี้ราศีตุลปีนี้รวยมาก ทำที่อะไรรวยหมดทำเลยคิดจะทำอะไรทำเลยจะลงทุนอะไรทำเลย ชอบเพศไหนเพศชายอยู่แล้วค่ะ เหม็นชะนี ชะนีน่ารำคาญอยู่ด้วยน่ารำคาญเนี่ยแฟนคลับเป็นชะนีเต็มหมด แต่แฟนคลับจะนิสัยแมนๆเหมือนกันแฟนคลับเป็นชะนีก็คือจะอยู่ได้แป๊บเดียว อยู่กรุงเทพเดือนนี้แม่จะกลับแล้ว ขอดูพุง no ท้องใหญ่มาก ท้องใหญ่กว่าคนท้อง ราศีที่จะดีนะคะปีนี้นะคะ ราศีมีนราศีตุลราศีเมษราศี สิงห์เอ้ยราศีกุม ยี่สิบเก้าตุลาราศีใช่ปะ ยี่สิบเก้าตุลาเป็น เฮ้ยราศีตุลปะ หรือพิจิก Are you Christian? Yes. Catholic. กรกฎมังกร หน้าใสใช้ครีมลูกาอีฟค่ะแต่อันนี้เพิ่งมาร์กหน้าด้วยแผ่นแผ่นชีสมาร์กหน้า แล้วก็ดึงออกหน้ามันก็เลยยังแบบมันๆเงาๆอยู่ กรุงเทพได้ยินว่าหนาวเมื่อคืนหนาวค่ะ ขอเลขเด็ดหน่อย ถ้าบอกไปอ่ะอย่าแทงนะไม่เคยถูกเลย เธอ มีเรื่องจะเล่าให้ฟังแต่แบบอุ้ยไม่เอาดีกว่า แบบ แบบอุ้ยเขินอะ ไม่เอาอะสวยไปไหนสวยไปสุไหงโกลกค่ะ ทุกคนค่ะ ยอดมันตกเดี๋ยวจะออกแล้วเข้าใหม่ ให้ยอดมันขึ้น บอกเลขมา อย่าไปแทงดีกว่าครับคนอื่น ฮ่าเหงาค่ะเหงามาก ถ้าถูกจะเอาแป้งมาปะ เรื่องผู้ชายแน่ๆอุ้ยกูยิ้มเขินคนนี้มันก็ต้องเรื่องผู้ชายแหละ ลูกบ่าวไปเรียนเมียคุณบอย ออกแล้วเข้าใหม่ จะคุยเรื่องอะไรเดี๋ยวก่อนคิดก่อน ไม่ใช้ฟิลเตอร์หน้าสวยกว่านะ ไม่มั่นนะคะเพราะฟิลเตอร์หน้ามันจะบีบนี้ค่ะบีบให้หน้าเราเล็กนี้ค่ะมันจะลบโหนกเราค่ะ ฮ่องกงหนาวหรอ เรามา เช็คแมงกิ้งกว่าแล้วเช็คทุกวัน เช็คทุกวันเลย บางทีก็ราศีตุลบางทีก็ราศีพิจิกโอ้ น่าสงสารอะไรแบบเนี้ย แล้ว ดูนี่ลัคนา ลัคนาว่าเราเป็นลัคนาอะไรเขาบอกลัคนาก็แม่นนะ เราทำไมเกิดมาขนาดนี้ ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวเขามาฟังอยู่ เขาจะหาว่ากูชอบเขา กูไม่ได้คิดอะไรกับเขาแต่ว่าแบบว่า ออกก่อนเดี๋ยวเล่าใหม่เดี๋ยวคนไม่เข้า มา เจ้าเสือเรื่องดวงบอ เจ้าเสือเรื่องพญานาคบอ เจ้าเสือเรื่องความฝันลางบอกเหตุบอ ข่อยสิเล่าให้ฟัง ข่อยสิฝันแปลกๆแล้วตื่นมาข่อยก็ได้ เจออย่างที่ฝัน แปลกบ่ล่ะ แต่ข่อยฝันเรื่องเนื้อคู่ ทุกคนเข้ามาแล้วอย่าออก จะเล่าเรื่องความฝันให้ฟัง ครีมมายังคะโหย พยายามเร่งเหลือเกินค่ะตอนนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องแพ็กเกจ ทำไมรู้ว่าเราจะบอกให้คุณพูดเรา ทุกคน เรื่องมันมีอยู่ว่า เราอะ ฝัน เคยเราเคยฝันนานแล้ว อยากออกอะ คนน้อยไม่อยากเล่าเลยอะมันเป็นเรื่องความฝันที่แบบ มันเป็นฝันแปลกๆฝันแปลกๆโอ๊ย จะบอกดีไหมอะไม่เอาดีกว่าไม่บอกเอางี้พูดหลวมๆ ก็คือว่า ฝันนานแล้ว ประมาณสามปีที่แล้ว ฝัน ถึง เกี่ยวกับงู เกี่ยวกับบางเรื่องในฝัน ว่า เดี๋ยวก่อนกูต้องไม่บอกดีเทลก่อนเดี๋ยวมึงไปจับโป๊ะเขาได้ คือว่าเราฝันเรื่องหนึ่งที่มันเกี่ยวกับเนื้อคู่เพราะมันมีงูอยู่เอางี้ แล้วมันก็นานแล้วแล้วก็คือด้วยด้วยความที่เป็นคนที่มีเซนส์ฝันเรื่องเรื่องแปลกใช่ป่ะแบบชอบ คนตายมาให้หวยหรืออะไรเงี้ยฝันแบบ ฝันประหลาดงูรัดไหมรัดแต่ไม่ใช่รัดกู รัดผู้ชายคนหนึ่ง รัดที่อวัยวะใดอวัยวะหนึ่งอืม เอ่องู งูมันรัด ยอดน้อยเดี๋ยวกูออกแล้วเข้าใหม่ก่อน มาเอาสิมา ต่อ ต่อเรื่องงู ต่อเรื่องความฝัน ต้องดูยอดก่อนเพราะว่า เรื่องนี้ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเออไม่ใช่สิจริงๆก็เคยเล่าใน ในรายการ YouTube รายการหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นน่ะตอนที่เล่าอ่ะ ยังไม่ได้เจอเหตุการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้น ก็เล่าแบบไม่ได้คิดอะไรเกลียดที่เขาออกกูต้องเห็นยอดสามร้อยวิวก่อนอย่าออกนะ ให้กูเห็นยอดสามร้อยก่อนจบยังไงข้ามแก้วเอาเรื่องคือว่า ยังนะยังไม่ถึงสามร้อยนะงูกำลังจะมาแล้ว ยังไม่ฟังแล้วครับไม่ได้ไม่ฟังก็ห้ามออกค่ะ <laughs> คนเริ่มรำคาญกูแล้วเธอแต่มันเป็นเรื่อง เหลือเชื่อ มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อนะอ่ะออก <laughs> ร้อยเก้าร้อยเก้าสิบไปแล้วไม่โอเคละ เป็นเรื่องความฝันที่แบบเป็นฝันที่เราอ่ะเก็บไว้ในใจตลอดเมื่อสามปีที่แล้ว ฝันถึงเรื่องนี้ก็ฝันเห็นงูรัดเนี่ยแหละ ก็รู้เลยว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเนื้อคู่แต่ว่างูอ่ะมันรัดอวัยวะใดอวัยวะหนึ่ง ของผู้ชายคนหนึ่ง เออ แล้วก็ เราก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเนื้อคู่แต่เราก็แปลไม่ออกว่ามันหมายความว่ายังไงวะอันเนี้ยเพราะปกติเป็นคนที่ฝันแปลกก็จะแบบมีเซนส์เรื่องฝันว่าเออถ้าฝันอย่างเงี้ยกูน่าจะถูกหวยใกล้เคียงหวยจะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ฝันเรื่องเนี้ยนึกไม่ออกแปลไม่ได้ก็ไปอัดรายการมาเขาเขาถามว่า ฝันเห็นงูเนี่ย มันจะเกี่ยวกับเนื้อคู่หรือเปล่านี่ก็ตอบไปโอ้ยไม่เกี่ยวหรอกกูฝันเห็นนะงูรัดที่นี่ที่นี่บอกงี้งี้ ไม่เห็นเจอเลยไม่เห็นมีอะไรเลยเนื้อคู่ไม่เห็นมาเลยสามปีแล้ว แต่ เมื่อวาน ก่อน กูเจอผู้ชายคนหนึ่ง เขา มีงู รัดเหมือนในฝัน เขามาคุยด้วย แต่เขาไม่ได้จีบ แต่เขามีงู รัดตรงนั้น ตกใจ มึงว่าเขาเป็นเนื้อคู่กูปะแค่นี้แหละ <laughs> แค่นี้แหละ แค่แบบเออมีโอกาสได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง อืม ได้รู้จักแล้วแต่ตกใจตรงที่ เขามีงู รัดตรงอวัยวะนั้นพอดีเลย แล้วแม่รู้ได้ไงมันรัดตรงไหน ก็กูเห็นน่ะ พอแล้วบอกแค่นี้พอ ไม่พูดว่ารัดตรงไหน แต่มันคือตรงกับ ในฝัน เขาอาจจะจีบแบบไม่จีบก็ได้ งูสีอะไรเนื้อคู่จะเป็นผิวสีนั้น งูสีเหลือง เขาผิวขาวอะ มันไม่ใช่งูขาวรัดตรงไหนไม่บอก เขาไม่จีบก็จีบก่อนเลย เขาไม่จีบทำไมเห็น กูเห็นแล้วกันนะ ก็เห็นไง มันอยู่ในอวัยวะที่ไม่ได้อยู่ในร่มผ้ากูก็เห็นเนี่ย ไม่ได้บอกนะเขารัดตรงไหนมึงอะไปคิดกันว่าในร่มผ้า ไปเอาโฮสมาเหรอทุย เขาเป็นผู้ชายที่ผู้หญิงหมายปอง เป็นคนเดียวกันในฝันไหมคนละคนกัน ในฝันนะคือเป็นแฟนเก่า เหมือนแฟนเก่าอ่ะอุ้ยอุ้ย เหมือนแฟนเก่าอ่ะเหมือนแฟนเก่าอ่ะ งูใหญ่ ในฝันงูใหญ่งูเหลือมงูเนื้อคู่เลย คือในฝันอะแบบเห็นแฟนเก่า เดินมีงูพันออกมา คนนั้นแน่ๆเลย คนไหนจ๊ะ อย่ามารู้ดี มึงเรื่องนี้มันเชื่อได้ปะวะเราเอามาโยงกันได้ปะวะ ออกความคิดเห็นสิชาวเน็ต คำแก้ว เบิ้ลปทุมราชเบิ้ลปทุมราชเป็นงูดินค่ะ <laughs> ป่องกระพลหรือเปล่า ชาวเน็ต ชาวเน็ตต้องแสดงความคิดเห็น งานแฟนเก่าเจอเนื้อคู่เอออีดอกตอนแรกกูคิดอย่างนั้น เราคิดเยอะเลยฝัน ใช่ตอนแรกคิดว่า หรืออีดอกในฝันน่ะแฟนเก่าอ่ะมีเมียแล้ว งูใหญ่รวยเงินนะแม่หรอฝันเมื่อสามปีที่แล้วนะ กูจะรวยไหมอ่ะ ปีนี้เนื้อคู่จะอ่าปีนี้หมอดูทุกหมอดูบอก soulmate เลยค่ะ soulmate มา เขาบอกเผลอๆเจอกันแล้ว soulmate อะสปาผู้ชายที่ตรงในฝันเหรอคะแม่ เขาบอก soulmate มาแล้วเผลอๆรู้จักกันแล้วแต่ไม่ใช่คนเก่า ไม่ใช่คนเก่ากลับมา ราศีตุลค่ะสามปีที่แล้วงูตัวนั้นคงตายไปแล้วเนาะ แต่เป็นฝันที่แปลกประหลาดมาก แฟนเก่าหรือว่าแฟนเก่าเอางูมาส่ง มันรัดเลยนะงูเหลือมมันรัดเลยนะมึง งูเหลือมมันรัดมันรัดเลยเขาบอกว่าฝันว่าโดนงูรัดอ่ะ จะเจอเนื้อคู่แต่งูไม่ได้รัดกูไง งูรัดผู้ชาย ใช่สาวโสดราศีตุลไปดูเลย ปีนี้เจอเนื้อคู่ปีนี้มีเงิน เพื่อนแฟนเก่าเฮ้ยเลิศ อีดอกได้เพื่อนแฟนเก่าเป็นผัว นี่นี่ ฝันเห็นงูใหญ่จะได้ความเอ็นดูจากผู้ใหญ่เอาหรอแม่มีเนื้อคู่หรอ งูเหลือมนะ งูเหลือมรัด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 เลยนะ ทำท่าจะฉกตรงนั้นให้ทำท่าจะฉกตรงนี้มีดวงแต่งงานนะแม่ใช่ ราศีตุลมีดวงแต่งงานแต่ไม่ใช่กูแค่นั้นแหละ คือไม่ใช่กูน่าจะเป็นคนอื่นที่ได้แต่ง ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไหนทำไมฉันไม่ลัคนากุม กุมก็ดีชิบหาย เนื้อคู่ยังไม่เกิด เนื้อคู่อยู่ไหนอ่ะมาได้แล้วนะ เพื่อนหลักพาเนื้อคู่มารู้จัก เจอวันเดียวถ้าผู้ชายขอแต่งเลยทำไงไม่แต่งสิ <laughs> กูว่าก็คือมิจฉาชีพแล้วป่ะ ออกกำลังกายทำไมเหงื่อไม่ออกเป็นคนไม่ค่อยมีเหงื่อค่ะ ตีหัวลากเขาทำ ใครราศีตุลมั้ง เบิร์นกี่แคล หุยร้อยแคลแล้วนะ ทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่น ก่อนจะเจอเนื้อคู่หาเงินก่อนเมื่อไหร่คีจะมาแม่ โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวจะร้องไห้ เร่งแล้วแบบ เปลี่ยนโรงงานแพ็กเกจไง โอ้ เปลี่ยนโรงงาน ขวดเอเซนส์ พี่หอมเปิดไฟเลยดีกว่า ถ้าไม่ชอบดับไฟอยู่สดๆค่ะให้หนุ่มๆอยากได้จนใจจะขาด ก็ไม่เห็นมีใครจะมาอยากได้นะ ใครจะอยากได้ผู้หญิงอายุเยอะ ชีบะ มีลูกหนึ่งด้วย คืออีหนูปกป้อง อีหนูปกป้องอ่ะมันก็บอกด้วยว่าไม่ให้มีแฟน ก็ถามว่าแม่มีแฟนได้ไหม มันก็บอกไม่ได้ ตอนนี้ที่ไทยกี่โมงแล้วเออตอนนี้ที่ไทยกี่โมงแล้วอะ เหมือนกูไม่อยู่เมืองไทยเนาะ คีแม่หนูซื้อไปไม่ได้ใช้เลยน้องเอาไปใช้อืมถามน้องซิว่าดีไหม ให้น้องรีวิวไหนๆน้องก็ใช้ละ น้องต้องรีวิวด้วยค่ะ The older woman the thinner she like a fine wine อ่า great I agree ใช่มันเหมือนไวน์ที่ยิ่งบ่มยิ่งดีอยากเป็นตัวแทนทำไงคะ ถ้าเป็นสายยิงแอดรัวๆก็มาคุยกันค่ะ ก็ต้องเป็น dealer ใหญ่หน่อยอะค่ะ ขี้เกียจส่งหลายเจ้า ดูแลไม่ไหว แม่สามีรูปหล่อใครที่ซุกกิ๊ก โอ้ยกูไม่ใช่คนเสือกเรื่องชาวบ้าน เรื่องครอบครัวเขาเที่ยงครึ่งแล้ว อุ้ยยังไม่ได้สั่งข้าวเลยอะ สั่งข้าวก่อน กินอะไรอะที่ไม่อ้วน แป๊บนะ ผีมึงคุยแหก สั่งข้าวก่อน ที่หอมไม่แต่งหน้าหน้าเด็กมากใช้ฟิลเตอร์เธอไม่ตอแหล เปิดไลฟ์ เห็นภาพแล้วดีใจสุดๆไซเอสต้องมา ป้า แค่นี้ก็เหนื่อยจะตายแล้วเนี่ยกินอะไรดีที่ไม่อ้วนอ่ะ อกไก่อิว เฮ้ย เค เอฟ ซี โอ้ยอีดอกไก่แซ่บอยากกินอ้วนมากไหมส้มตำไก่ย่างอ๋อไม่อ้วนหรอ เออส้มตำไก่ย่างเนาะมันไม่อ้วนเนาะแล้วโซเดียมอ่ะไม่ต้องแคร์หรอ เนื้อคู่อาจจะเป็นเบิ้ลปทุมราช อีเบิ้ลก็ยั่วเพศไปเรื่อยอีเบิ้ลเป็นคนมี sex appeal นะ สลัดไหมคะ ทุกคนเห็นว่าเบิ้ลปทุมราชเป็นยังไงเซ็กซี่ป่ะ ส้มตำไก่ย่างอ่ะยังพอคุยกันได้ หมูน้ำตกได้ป่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือกากหมูโอ้โหเมื่อวานไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือกั้นใจไม่สั่งกากหมู แม่สวยเหมือนลิซ่าแบ็คพิงค์ พูดไป พูดไป วาซานวาซาน หนูจะเลขสี่แล้วเนื้อคู่ฉันอยู่ไหนใครๆก็ไม่เชื่อว่าโสดคิดว่ามีแฟนเออกูต้องโสดเพราะความคิดของพวกมึงไหมบางทีเราก็ดีเกินไปเว้ยเขาบอก ส้มตำอยากกินไก่ย่างอร่อยๆอ่ะ ชาบู ชาบูดูรุนแรงไป กูจบที่ส้มตำละ ไปสั่งข้าวก่อน สั่งข้าวก่อน จะจะมาเล่นใหม่ ตามหาผู้ชายมีงู